ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับสูตรหวยยี่กี DOG-lotto AI เช่นเคยนะครับมาอยู่กับแอดมินเป็นประจำครับ นี่ครับด้วยสูตรหวยยี่กี DOG-lotto AI นะครับ ย้ำนะครับว่าสูตรนี้เป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ AI ครับ AI ก็จะคำนวณเลขให้เรานะครับแล้วก็เราก็แทงตามได้เลยครับ นี่ครับ เปิดสูตรขึ้นมานะครับวันนี้แอดมินก็จะมาแนะนำเฉพาะห้องที่มีแถบสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ นี่ครับเปิดสูตรขึ้นมาถ้าขึ้นแถบสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ1 2 3 4ห้องอย่างนี้ครับเลือกห้องก่อนนะครับ4ห้องแบบนี้นะครับให้เดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับเลขจะผิดไม่เกิน3รอบนะครับ3งวดนะครับถ้าขึ้นแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับ อย่างเช่นห้องนี้ครับสถิติค่อนข้างดีครับสีเขียวครับแล้วก็1 2คือไม่เข้านะครับสีแดงนะครับก็มีสลับมาบ้างครับ อย่างห้องนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวแอดมินจะพาตามห้องนี้เลยครับห้องนี้เลยครับที่มีแถบน้ำเงินอย่างนี้นะครับ แถบสีน้ำเงินอย่างนี้ครับ เดี๋ยวมาตามห้องนี้เลยนะครับเดี๋ยวพา เดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับสำหรับห้องที่มีแถบสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ ถ้าขึ้นแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับเลขจะผิดไม่เกิน3รอบนะครับ3งวดนะครับนี่ครับ1 2 3ครับแล้วก็เข้าครับนี่ครับ1 2 3แล้วก็เข้านะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ล่าสุดก็1 2ครับไม่เข้านะครับเดี๋ยวแอดมินจะพาตามดูนะครับว่า สูตรนี้ใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ไปเลยครับเดี๋ยวเราเอาสูตรไปแทงกับเว็บนี้นะครับสูตรนี้ใช้ได้ดีกับเว็บนี้เลยครับเป็นเว็บเฮียหมานะครับออกผลทุกๆ5นาทีครับเป็นยี่กี่นะครับ นี่ครับ ไปที่แทงหวยนะครับเป็นยี่กี่ตัวนี้นะครับยี่กี่ตัวนี้ครับยี่กี่เฮียหมาตัวนี้ครับออกผลทุกๆ5นาทีครับไม่ต้องรอให้เสียเวลานะครับรอบที่65ครับ มากลับมาที่ตัวสูตรครับนี่ครับมาดูรอบก่อนนะครับรอบที่65ตัวนี้ครับ ตัวเหลืองๆกระพริบอยู่นี้นะครับคือตัวรอบครับรอบที่65ครับ สูตรให้เลขคี่ครับรูดหลังครับเลขคี่รูดหลังครับมาตามห้องนี้นะครับเลขคี่รูดหลังครับ ไปที่2ตัวล่างครับ ไปที่รูดหลังครับเลขคี่ครับรูดหลังครับนะไปเลยครับ1 3 5 7 9ครับกดรูดนะครับแล้วก็ตัวเลขก็จะขึ้นมาให้เราทันทีนะครับไม่ต้องจิ้มทีละตัวนะครับสำหรับมือใหม่ครับ กด ส่งโพยครับยืนยันครับเรียบร้อยครับแทงสำเร็จแล้วครับ ตัวเว็บตัวนี้ก็จะมียี่กี่นะครับทั้งหมด264รอบครับให้แทงแล้วก็หาเงินกันง่ายๆครับ สำหรับแอดมินก็ตามรอบนี้นะครับรอบที่65ครับ กลับมาที่ตัวสูตรนะครับนี่ครับแอดมินก็ตามห้องนี้ครับถ้าขึ้นแถบสีน้ำเงินอย่างนี้ครับสำหรับห้องที่มีแถบสีน้ำเงินอย่างนี้ครับให้เดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับแทงทบนะครับเลขจะผิดไม่เกิน3รอบนะครับ นี่ครับ สำหรับตัวสูตรนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ AI ครับ AI จะคำนวณตัวเลขให้เราแล้วเราก็สามารถแทงตามได้เลยนะครับ สูตรค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ มีความแม่นยำสูงนะครับสำหรับตัวสูตรครับ นี่ครับ สถิติดูตรงนี้นะครับ1 2 3นี่คือไม่เข้านะครับ แล้วก็สีเขียวอย่างนี้ครับสำหรับห้องที่มีแถบสีน้ำเงินนะครับ เลขจะผิดไม่เกิน3รอบนะครับ3งวดครับ หากไม่เข้าก็สามารถแทงทบได้ทันทีครับ นี่ครับ1 2 3ครับแล้วก็ทบนะครับ ทบก็คือ ซื้อ1บาทก็ทบเป็น2บาทอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ถูกได้92บาทนะครับ ถ้าถูกหวยขึ้นมาก็จ่ายทันทีครับ92บาทครับสำหรับเว็บนี้นะครับ เป็นเว็บเฮียหมาตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นครับอีก1นาทีนะครับ แนะนำนะครับ ตรงนี้ก็มีตรง2ตัวล่างนะครับ ดูตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรายงานผล15รอบล่าสุดให้ดูย้อนหลังนะครับ ครบจบที่เดียวนะครับ ดูตรงนี้ได้เลยครับไม่ต้องดูวางเครดิตเข้าแล้วครับ เครดิตเข้าแล้วครับ ถูกหวยแล้วครับ ไม่ต้องดูหน้าเว็บนะครับ เสียงเครดิตดังแล้วครับ เงินเข้าแล้วครับ ถูกหวยแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวมารอตัวสูตรปรับสักครู่นะครับ ตัวสูตรปรับสักครู่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูสถิตินี่ครับ สีเขียวมาแล้วนะครับ สีเขียวมาแล้วครับ คือเข้าแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ เราถูกเลข51ไปนะครับ นี่ครับ เต็มๆเลยครับ51ครับ อย่างนี้ครับ สูตรเข้านะครับนี่ครับ ห้องข้างๆก็เข้านะครับนี่ครับ นี่ครับ หากไม่เข้าแทงทบได้ทันทีครับนี่ครับสำหรับแอดมินก็เลือกห้องนี้ครับ เดี๋ยว ก็พาแทงให้ดูเลยนะครับ ว่าถ้าขึ้นแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ จะเดินสูตรยังไงครับ ซื้อตามยังไงนะครับ ถ้าเปิดห้องมาเจอแบบนี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเงินกันก่อนนะครับ ดูตัวเงินกันก่อนครับนี่ครับ รอบที่65นะครับ มาดูที่ตัวสูตรนะครับมาดูที่ตัวเว็บนะครับตัวตีครับ นี่ครับโพยหวยครับ นี่ครับ รอบที่65อย่างนี้ครับ รอบที่65ครับ เดิมพันครับ สีเขียวมาครับ จ่ายแล้วครับ เต็มๆครับ รับเงินแล้วครับ โดยสูตรนะครับ กลับมาดูตัวสูตรนะครับ ก็ถ้าห้องที่ดีที่สุดนะครับ เหมือนเดิมครับ เช่นเคยครับ ค่อนข้างที่จะแม่นครับ ห้องที่มีแถบสีเขียวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ห้องที่มีแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับ เลขค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ มีความแม่นยำสูงครับ ห้องถ้าขึ้นห้องแบบนี้ครับ สามารถเข้าแทงตามได้เลยนะครับ หากไม่เข้าก็แทงทบนะครับ มีสลับบ้างครับ ช่วงเช้าๆบ่ายๆนะครับ รอบเช้าๆแบบนี้ครับ รอบที่66อย่างนี้ครับ นี่ครับ คือสามารถตามห้องนี้ได้นะครับ หากเปิดมาเจอห้องแบบนี้ครับ ก็เดินสูตรด้วยการแทงทบนะครับ อย่างที่แอดมินพาแทงแบบนี้นะครับ นี่ครับ1 2 3ไม่เข้าครับ ก็แทงทบนะครับ นี่ครับ เข้าเข้าครับ แล้วก็สามารถถอนได้เลยครับ ซื้อ งวด2งวดก็ถอนได้เลยครับ นี่ครับเข้ามาแล้วนะครับ อย่างนี้ครับเดินตัวสูตรแบบนี้ครับ นี่ครับหากใครสนใจสูตรนะครับ สูตรหวยยี่กี่ DOG-lotto AI อย่างนี้ครับเป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ AI นะครับ นี่ครับสนใจสูตรก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ @doglottoai นะครับใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ แอดมินก็คอยสอนสูตรแล้วก็ให้คำแนะนำอยู่นะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็หากใครสนใจสูตรนะครับแบบนี้นะครับนี่ครับ วันนี้ก็มาสอนสูตรสำหรับสมาชิกเก่านะครับ ที่มี user แล้วนะครับ ก็ เข้าแทงได้ครับ ห้องที่มีแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับ เดินสูตรด้วยการแทงทบแบบนี้นะครับ เข้านะครับ เข้าเราก็ถอนเงินได้เลยครับ หาเงินง่ายๆครับด้วยสูตรหวยยี่กี่ DOG-lotto AI แบบนี้ครับ ก็แอดไลน์เข้ามานะครับ เดี๋ยวแอดมินรอตอบคำถามแล้วให้คำแนะนำอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็แจกฟรีนะครับสำหรับตัวสูตรครับ หาเงินกันง่าย ๆ ครับ อยู่บ้านครับ ช่วงนี้ครับก็หาเงินด้วยสูตรหวยยี่กี่ DOG-lotto AI นะครับ ทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับแอดมินรออยู่นะครับ ก็ขอตัวก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอทุกคนโชคดีรวยๆครับ สวัสดีนะครับ